ร่างกายอยู่ไม่กี่ปีก็ตายเป็นผีไม่มีความหวัง เกิดแก่เจ็บตายร่างกายผุพังทุกวันเดินทางสู่ยังกองฟอน จะห้ามไม่ฟังจะรั้งไม่หยุดเป็นสิ่งสมมุติตามพุทธสอนอำนาจใดๆอย่าไปวิงวอนในช่วยเราตอนนี้วันสิ้นใจ สังขารเหล่านี้เป็นที่สังเวชมันเป็นสาเหตุสังเกตเอาไว้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปวดร้าวอะไร หิวอิ่มเกินไปก็ไม่อยู่นาน หนาวก็จะตายร้อนไปก็จะแย่ลำบากแท้ๆนี่แหละสังขารต้องกินต้องถ่ายทนไปทุกวันดูน่าสงสารคิดกันให้ดีสังขารร่างกายทั่วไปเน่าเหม็นมีของกากเดนมองเห็นทุกทีไหลเข้าไหลออกย้อนยอกมากมีล้วนเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วกันน้ำเลือดน้ำหนองเป็นของปฏิกูลไหลมาเป็นมูลพอกพูนหลายชั้นข้างนอกเน่าเหม็นมองเห็นทุกวันอีกข้างในนั้นล้วนชั้นไม่งามสังขารร่างกายไม่ใช่ตัวตนเกิดเป็นคนไม่พ้นโดนหามต้องนอนเปลือยกายให้ไฟลุกลามเมื่อเจ้าโดนหาม ขึ้นเชิงตะกอนผู้ดีเข็นใจก็ต้องตายเหมือนกันจะหลงสังขารลูกเอาอย่างนี้ลูกหลานหญิงชายส่งได้แน่นอน แล้วเขาก็ย้อนกลับมา เราจะอยู่ไปใหญ่เมื่อเรามาเราก็มามือเปล่าแล้วเราจะคอยใครเดี๋ยวเรากลับไปเราก็ต้องไปมือเปล่าเมื่อเรามาสาธุ เท่านี้แหละ
ครับนี่ก็เป็นเสียงแม่เสริมอ้นเกต
โอ้ พระองค์นั้นเขาฟังเขาว่าเปิดเลยเขาอัดไว้อะ
วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2566
โอ้แต่ก่อนแม่ไม่อึกอักเลยนะแม่
วันนี้ก็มานั่งเล่นกับแม่เสริม
นี่สมองมันไปแล้วท่าน
ก็ลอง
สมองมันไปแล้ว ชักลืมแล้ว
แม่เสริมนี่ก็ขณะนี้แล้วก็ตอนนี้ด้วยวัย 91 ปีนะแม่เนาะ
โอ้โหจากแรกเริ่มมา
91 ปีนะก็ ยังว่าแม่เมื่อกี้บทอะไรแม่เมื่อกี้บทอะไรนะบทอะไรเกี้ย
ที่แม่สอนคนนะ ปรงสังขาร
ปรงสังขารนะครับแม่เสริมก็ยังพอจำได้นะก็จำได้อยากใดนั้นแม่ที่ไอ้22
เวลาจะนอน ถ้าสอนลูก
ข้อเรื่องอะไรแม่นั่นน่ะอะไรที่เคยออกเฟซนะนั่น้
โอ
อันนั้นน่ะ
มากมากไม่เหนื่อยวะ
เหนื่อยเหรอ
ที่ว่าง่ายๆยังพระบอกว่าโย
อ๋อ
มตัวหมอตัวเดียวอะ
นี่แหละได้ขนาดนี้ก็ถือเยี่ยมแล้วแม่เนาะ
สั่งสอนได้นะตัวหมอตัวเดียวนะไม่เอาตัวอื่นเขานะ
<laughs> โอเคครับ
เมื่อมั่ง